ครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ เรามา เรียนรู้การเขียนแบบโปรแกรม AutoCAD 2014 อีกครั้งนะครับสำหรับคำสั่งพื้นฐาน ซึ่งอยู่ในบทที่ 4 นะครับ คราวนี้เราจะมาดูหัวข้อที่เดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะฮะคราวที่แล้วเรา เริ่มไปนะรู้สึกจะถึง X10 นะ X10 นะครับเราจะเริ่มในหัวข้อที่ 4.15 นะครับ ก็คือคำสั่ง break นะครับคำสั่ง break นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ คำสั่ง break ก็จะอยู่ในส่วนของแถบ modify เหมือนเดิมนะครับ ไปที่คำสั่ง modify นะครับ มาที่ break นะครับ นะ break นะหรือไปที่ไอคอนนะฮะไอคอน break นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จุดที่เราต้องการจะตัดนะฮะ คลิกณจุดตรงนั้นนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนนะครับ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ คลิกตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เลื่อนออกไป จุดที่เราคลิกเข้าไปนะฮะ มันจะเป็นจุดอ้างอิง จากนั้นส่วนที่เหลือตัดทิ้งนะครับ ง่ายๆนะฮะ นะครับ นี่ก็คือ คำสั่งเบรกนะครับ โอเค ทีนี้ดู แบบฝึกหัดถัดไปนะฮะ ตัวนี้หลายคนก็ นิยมใช้กันเยอะนะครับ ก็คือการรวมเส้นนะฮะ การรวมเข้าไป หรือว่าการ หรือในหัวข้อที่ 4.16 นะฮะ การต่อเส้นหรือว่าการ จอยเข้าไปนั่นเองนะครับ ไปที่ modify นะครับ ไปที่ modify นะ ไปดูสัญลักษณ์หรือว่าไอคอน นี่ไงฮะ จอยเข้าไปนะครับ หรือตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเส้นที่จะต่อกันได้ จะต้องมีสมการดังต่อไปนี้นะครับ อยู่ในระนาบเดียวกัน มีส่วนที่ สัมพันธ์กันนะฮะ แล้วก็ เป็นการแปลงเส้นตรงนั้นไปเลยนะฮะ โอเค เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ เราจะคลุมแบบ Windows นะครับ และคลิกขวา เห็นไหมฮะ เส้นก็จะเชื่อม เข้าหากันนะฮะ ทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ จอยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นก็จะเชื่อมเข้าไป คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ จอย เข้าไปนะครับ มาดูอีก 2 ตัวด้านล่างนะฮะคลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ เราจะคลิกตัวนี้เป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วก็ คลิกตัวที่อื่นๆถัดไปแล้วก็คลิกขวาเห็นไหมฮะ มันก็จะเชื่อมให้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เส้นในลักษณะนี้คลิกเส้นนี้แล้วก็คลิกเส้นนี้คลิกขวาเห็นไหมครับ ก็จะเชื่อมเข้าหากันให้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้การเชื่อมนะเส้นพวกนี้เข้าหากัน โดยใช้คำสั่ง join นะครับคำสั่ง join โอเค มาดูถัดไปในหัวข้อที่ 4.17 นะฮะ 4.17 ก็คือคำสั่ง chamfer นะ chamfer ใช้งานเยอะมากนะครับ ในส่วนของออกแบบผลิตภัณฑ์นะเขียนแบบเครื่องกลนะครับ เหล่านี้เองหรือว่าเขียน jig เขียน เพจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพวก เครื่องมือหรือว่า เครื่อง milling พวกอะไรต่างๆประมาณนี้นะฮะ มาดูกันนะฮะขออนุญาตลบแบบฝึกหัดที่เราศึกษาแล้วไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราได้ภาพมานะฮะประมาณนี้เราต้องการจะ chamfer นะครับให้ได้รูปแบบตามที่เขากำหนดมาให้นะผมบอกก่อนแล้วกันตัวนี้ก็คือค่า distance 5 นะครับ5คูณ5นะอันนี้ก็5คูณ5นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น10คูณ10นะ10กับ10ตัวนี้จากนี้มานี่40จากนี้มานี่20นะฮะโอเค เรามาดูคำสั่งในการ chamfer งานก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง chamfer นะครับ คลิกไปที่ chamfer นะครับ หรือเลื่อนเมาส์ไปที่โหมด modify ด้านบนนะครับ แล้วก็ chamfer นะครับ เราจะเห็นค่าต่างๆที่อยู่ในนี้นะฮะ มาดูค่าแรกกัน เราจะใส่ค่า distance เข้าไปนะครับ เราจะป้อน 5 ก่อนนะฮะ 5 enter แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อยอมรับค่า 5 นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป คลิกจุดที่ 1 จุดที่ 2 นะฮะ เห็นไหมฮะ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ คลิกจุดที่ 1 จุดที่ 2 นะ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันอยู่ใน ถ้าเรามีการกำหนดมุม 5 เยอะๆนะครับ เราก็คลิกที่ chamfer ตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดไปที่ multiple ด้วยนะฮะ มันก็จะเหลือค่าตัวนั้นไว้ให้ มาดูกันนะครับ ไปที่ค่า distance ตัวนี้นะป้อน 10 enter นะ enter แล้วก็กดค่า multiple เข้าไปนะครับ 1 2 1 2 เห็นไหมฮะ ก็ยังจะเหลือค่าตรงนี้อยู่ เสร็จแล้วมากดค่า distance ต่อนะครับ เราจะป้อนที่ 40 นะครับ 40 enter แล้วก็ป้อน 20 enter คลิกจุดที่เราจะให้เป็นมุม 40 นั่นคือตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็มาคลิกมุม 20 นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะได้ภาพตามนี้ นะฮะ คลิกขวา enter ออกไป ทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งนะ ถ้าเราต้องการจะ chamfer ในทิศทางอีกทิศทางหนึ่งนะครับ มาดูกันนะไปที่คำสั่ง chamfer นะครับ กด distance นะฮะ ป้อนค่าเข้าไปก่อนนะ ป้อน 5 นะครับ ป้อน 5 enter นะครับ นะ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วเราจะทำมุมตรงนี้นะครับ คลิกไปนะ นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะหายนะ เส้นตรงนี้มันจะหายนะดูกลับไปก่อนนะครับ มาดูวิธีแก้นะครับ ไปคลิกที่ Chamfer ใหม่นะครับ ยอมรับค่า distance ไปนะ แต่ว่าเราจะใส่ เปลี่ยนค่า trim เป็น no trim นะครับ เป็น no trim นะครับ มาดูนะฮะ no trim คลิกไป เห็นไหมฮะ ค่า 5 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเส้นมันไม่ตัด เพราะว่าเราสั่งให้มัน no trim คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตั้งในส่วนของ trim กลับมาไว้ที่เดิมก่อนนะครับ แล้วก็ escape ออกไป แล้วก็ใช้เป็นในส่วนของคำสั่ง trim นะฮะคำสั่ง trim ธรรมดานะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะ trim คลิกขวาไปนะ แล้วก็ตัดไป ตัดไป เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ apply ใช้ว่าเราจะใช้ในจุดไหนได้บ้างนะครับ โอเคนะ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือ fillet นะ fillet อันนี้ก็ใช้งานเยอะเหมือนกันเรามาดูนะครับคำสั่ง fillet นะครับคำสั่ง fillet เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่นะฮะคำสั่ง fillet คือจริงๆ แบบฝึกหัดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะเนี้ยนะฮะโอเคนะแบบนี้เลยนะครับ fillet ก็คือการใส่ค่า r นะเขาให้เราทำอะไรบ้าง คือทำ r ตรงนี้นะครับ r r แล้วก็ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต่อเส้นพวกนี้เข้าหากันโดยโจทย์เขาให้มาประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นไปที่คำสั่ง modify นะครับ modify นะครับ fillet นะฮะหรือคลิกที่ไอคอน fillet จากตรงหน้าต่างด้านล่างด้านข้างขวาของเรานี่ก็ได้นะครับ fillet นะครับ เสร็จแล้วกด R นะครับ หมายถึงว่าเราจะกำหนดรัศมีนะครับ เราจะใส่10 หน่วยเข้าไปก่อนนะฮะ10 หน่วย 10 หน่วยนะครับ กดปุ่ม enter นะครับมาดูคลิกเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 นะครับ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ จุดที่ 1 จุดที่2นะฮะ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ หรือถ้าเรากด multiple ก็จะได้เรื่อยๆนะฮะ กด multiple ก็ได้ ทีนี้มาดูว่าเส้นพวกนี้มันจะต่อกัน ทีนี้ไปคลิกที่คำสั่ง fillet ใหม่ กดปุ่ม shift ค้างไว้นะ กดปุ่ม shift ค้างไว้ คลิกเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เห็นไหมฮะ มันจะต่อกันแบบวิ่งชนกันไปเลยนะครับ ก็จะง่าย เห็นไหมคลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ กดปุ่ม shift ค้างไว้ คลิกเส้นที่ 1 คลิกเส้นที่ 2 นะฮะ ถ้าเรา อันนี้คือการต่อกันเข้าไป มาดูการตัดเหมือนกันนะฮะ chamfer กดปุ่มชิปค้างไว้ เห็นไหมฮะ มันก็จะตัดส่วนเกินตัวนี้ออกไป จะให้เหลือแค่2เส้นนี้ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ครับ เราก็จะได้เส้นตรงนี้ออกมา เห็นไหมฮะ เริ่มเหมือนแล้ว เหมือนแล้ว นะครับ ทีนี้ก็เหลือเฉพาะส่วนตรงนี้นะ ทีนี้ไปที่คำสั่ง Chamfer ใหม่นะครับ Fillet ครับ ไม่ใช่ Chamfer ขอโทษที Fillet นะครับ แล้วก็ไปที่ R นะครับ ป้อนค่านะครับ ใส่ 5 แล้วกันนะรู้สึกจะเป็น 5 เสร็จแล้วคลิกจุดที่ 1 จุดที่ 2 เห็นไหมฮะ ไม่ยากใช่ไหมครับ ขอให้จำไว้ว่า Chamfer Fillet ก็คือค่า R นะ ค่า R ที่เราจะป้อนให้กับจุดจุดจุดนั้น แต่เราต้องดูค่าตัวแปรระบบให้มันนิดนึงแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากนะครับ ไม่ยาก ดูถัดไปนะครับ ถัดไปก็คือในส่วนของ โอเคคำสั่ง blend นะครับ blend ในหัวข้อที่ 4.19 นะครับ การเชื่อมต่อเส้นโค้งนะฮะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงนะฮะ ขอดูกันไปนิดนึง โอเคนะฮะ โอเค ขออนุญาต ปิดแบบฝึกหัดที่เราทำเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวไหนบ้างเอ่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แบบฝึกหัดนี้ คำสั่ง align นะครับ อันนี้ทำไปแล้วนะครับ ลบไปก่อนนะครับ no อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ โอเค อ่ะ มาดูกันนะครับ คำสั่ง blend นะฮะ blend รู้สึกจะเป็น blend curve น่าจะเป็นตัวเนี้ยฮะ ใช่นะครับ blend curve คลิกซ้ายเข้าไปนะ หรือไปที่ modify นะครับ ตัวนี้นะฮะ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ continuity นะฮะ คลิกไปก่อน ตัวแรกนี้จะใส่ tangent นะครับ tangent เสร็จแล้วคลิกเส้นที่ 1 คลิกเส้นที่ 2 เห็นไหมครับ ก็ได้แล้วนะครับ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ continuity นะ ทีนี้เลือก smooth นะ smooth smooth ปึ๊บปึ๊บนะครับ คลิกใหม่นะฮะ tangent นะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเส้นในลักษณะไหน ดูแค่จุดตรงนี้นะครับ นี่ไงนะฮะ กับ smooth ต่างกันนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต่อเส้น 2 เส้นนี้ยังไงแค่นั้นเองนะครับ จำได้ไหมครับ blend curve นะครับ คลิกตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็มากดที่ continuity นะครับ แล้วก็ไปเลือก เราจะเลือกเอาอะไรก็ได้ tangent นะฮะ สมมุตินะครับ โอเคนะไปดูคำสั่งถัดไปนะครับ รู้สึกจะเป็น align นะ align นี่จริง ๆ แล้วมันอยู่ในส่วนของ 3D แต่ว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆลองดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น หัวข้อที่กำหนดมาให้ ผมขออนุญาตลบ แบบฝึกหัดพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ no ตัวไหนบ้างที่ยังไม่ได้ทำโอเคนะครับเหลืออยู่ จริงๆ ยังไม่จบนะเหลืออยู่3 4ตัวโอเค มาดูก่อนคำสั่ง align นะ align เข้าไปที่แถบ modify นะไอคอนไม่มีนะครับ แต่ว่ามีตัวย่อนะฮะ align นะฮะไปที่ 3D นะ 3D operation นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ align ตรงนี้นะฮะ คลิกที่คำสั่ง align นะครับ เสร็จแล้วเราก็คุมชิ้นงานให้ไปก่อน ชิ้นงานที่เราจะวาง คือจะวางมันลงตามตัวอย่างที่เขาให้มา โจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ แค่นั้นนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ คลิกขวา นะครับ จากนั้นกำหนดจุดนะฮะกำหนดจุด นะครับ เปิด snap ก่อนนะครับ จุดที่1นะครับ จะเอามาวางตรงไหน วางจุดที่ 1 ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ไปคลิกอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงเหลี่ยมตรงนี้ เอามาวางตรงไหน มาวางตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บจุดที่ 3 ตรงนี้นะครับ ให้มันดิ่งลงมาที่ แนวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป๊ะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะใช้พวกคำสั่ง อะไรต่างๆ ได้ นอกจากเราจะไป rotate มันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย move ลงมา ซึ่งมันจะยาก แต่ถ้าใช้คำสั่ง align ง่ายครับ นะครับ โอเค มาดูถัดไปนะครับ ในส่วนของ หัวข้อถัดไปก็คือการรวม เส้นนะฮะหรือคำสั่ง union จริง ๆ ตัวนี้อย่างก็เหมือนเดิมนะฮะ จริง ๆ มันใช้ในรูปแบบของงาน 3D modeling นะ เขาเอามา apply ใช้อ่ะมาดูกันในหัวข้อที่ 4.21 นะ 4.21 เราจะเห็นว่ามีรูปต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ เราจะรวมให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ให้แน่ แต่ผมขอบอกนิดนึงนะฮะ เส้นที่จะมารวมได้ต้องเป็นเส้นที่ union มาแล้วนะ union มาแล้วนะ ถ้าไม่ union เนี่ย ไม่ได้นะครับ เส้นเหล่านี้เขา union มาแล้วนะฮะ ดูยังไงว่า union มาแล้วนะฮะ น่าจะ ตรวจสอบไม่ยากนะครับ เห็นไหมฮะ พอกดเข้าไปที่ พวกแถบคำสั่ง 3D เนี่ย มันจะกลายเป็นเส้นทึบให้แล้ว union มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกันนะครับ ไปที่คำสั่ง modify นะครับ Solid editing นะฮะ เมื่อกี้เราไปที่ 3D operation นะครับ solid editing นะฮะเป็นตัวแรกเลยนะครับ union ครับ ไม่ยากนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปแล้วก็ คลุม คลิกขวาเห็นไหมฮะ มันเชื่อมให้เลยสวยงามมากนะครับ ตามตัวอย่างเป๊ะ นะครับ อันนี้ union นะฮะจำไว้ ถัดไปนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะใช้คำสั่ง Subtract นะฮะ subtract ใช่มาดูก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง modify นะครับ solid editing นะครับ subtract หรือว่า solid subtract นั่นแหละนะครับ คลิกชิ้นที่ 1 คลิกขวานะครับ คลิกชิ้นที่2นะฮะอย่าให้โดนตัวแรกนะ คลิกชิ้นที่ 2 คลิกขวาเห็นไหมฮะ มันก็จะออกเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ เชื่อมออกมา เชื่อมเรียบร้อยนะครับถ้าต้องการให้เป็นตัวนี้ล่ะมาดูใหม่นะครับ undo กลับไปใหม่นะฮะ ไปที่ modify ใหม่นะครับ modify solid editing นะครับ subtract นะครับเราก็คลิกชิ้นที่ ตรงนี้ก่อน คลิกขวา แล้วก็คลิกชิ้นนี้ เห็นไหมฮะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ สุดท้ายมาดูสุดท้ายครับ สุดท้ายละ ในส่วนของintersect นะ intersect หัวข้อที่ 4.23 นะครับ 4.23 โอเค ไปที่คำสั่ง modify นะครับ modify เนาะ แล้วก็ solid editing ใหม่นะ intersect นี่นะฮะ คุมเลยครับ คุมทั้ง 2 ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ มันก็จะถูกเฉือนออกมา เอาง่ายๆนะฮะ union นะ union ก็คือการรวมวัตถุเข้าด้วยกันนะรวมเข้าด้วยกันนะ subtract ก็คือตัวคลิกตัวที่ 1 มันจะเป็นตัวตั้ง คลิกตัวที่ 2 จะเป็นตัวลบนะครับ ส่วน intersect เนี่ย ตัวไหนที่มันเป็นส่วนเกินนะ ส่วนเกินหมายถึงส่วนเกินที่นอกเหนือจากชิ้นงานที่วางทับซ้อนกันเนี่ยมันตัดทิ้งหมดเลย เห็นไหมฮะ ไอ้ที่มันเหลือเหลือเฉพาะอยู่ด้านในนะครับ ไอ้ส่วนที่มันเกินแหลมๆอะไรออกมา มันตัดทิ้งหมด ง่ายๆ แค่นั้นนะครับโอเค วันนี้ก็จะขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราดูในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมมาเป็นอย่างดีนะก็ใครมีข้อสงสัยหรือต้องการอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ส่งข้อความเข้ามาในวิดีโอนั้นๆนะครับ ก็จะตอบกลับไปให้ หรือต้องการเป็นอะไรพิเศษก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ